แกงผักผู้ไทยครับเมนูวันนี้นะฮะเดี๋ยวนะฮะ
เอาเขาไป
แกงผักผู้ไทยยอดใหญ่จริงๆนะฮะ
นี่แก้วปรุงมัน
ใหญ่มวก เสร็จเรียบร้อยควรฉุยขโมงโฉงเฉงหอม เตะจมูกปั๊ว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 แกงยอดบวบครับ โอเคครับเพื่อนครับ
ย่างละเครื่องโหลนะห้างร่องเบิ่ง
โอ้สุดยอดเลยครับคุณแม่ครับโอ้พี่น้องครับสวัสดีครับคุณน้ำเต้าทัวร์ชิมครับเห็นอยู่นี่ก็คือ
ให้อีเต้าอัน
จะเมนู
นั่น
เมนูอย่างก่อนพี่เจี๊ยบ แกงผักภูไทยนะฮะนี่นะครับ
บ้านบัวขาวกับ
นี่นี่ฮะ อันนี้เมนู
แล้วก็แต่แกงดอก ต้มไข่นั่น
ไข่ต้มข้าว ให้คุณแม่แล้วครับเนี่ย
เราสิไปขอนแก่น
คุณแม่จะไปขอนแก่นแล้วครับเนี่ยครับ
ในงานศพที่ขอนแก่น
โอ้โหต้องเปลี่ยนมุมใหม่นะครับ ต้องเปลี่ยนมุมใหม่เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำนะครับพี่เจี๊ยบ มันเป็นห้องน้ำนะตอนนี้ก็ เชฟผู้ช่วยเชฟนะครับหัวหยงหัวฟูมานะผู้ช่วยเชฟกำลังจะทำการ
เข้าเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปเจ้าสอง ข้างสิเขามา ประมาณกับเขาไปบ่ได้เลย
เด็ดผักนะเด็ดผักถ้าเป็นสูตรของคุณน้ำเต้าตัวชิมนี้จะ
ไม่เด็ด
เด็ดครึ่งหนึ่งไปเลยหัวเลยนะแต่พี่เจี๊ยบแกเป็นคนพิถีพิถันนะครับตามหน้าตาแกแล้วนะครับ นะฮะนี่นะฮะ นี่พี่น้องครับ แกงผักผู้ไทยครับเมนูวันนี้นะฮะเดี๋ยวนะฮะ แกงผักผู้ไทยยอดใหญ่จริงๆนะฮะ
นี่แก้วปรุงมัน
ใหญ่มวก
เจ้าจัดการเลย
โอเคครับเตรียมเครื่องของเครื่องเคียงก่อนนะฮะ
แก้วปรุงมันมีอยู่ปลาร้า
คุณหนูเกาให้ต้องให้ คุณหนูใหม่แบบแม่สิงโอ้แม่ลอย ล่างนะครับ
ไม่ได้คือเก่าหรอเนาะข้าง
ต่อไปก็มาล่างครับมาล่างให้ดีๆเพราะว่า แม่นครับแมน เพราะว่าต้องล้างออกนะครับเพราะว่ามันผักนี่มันอยู่ธรรมชาติ
ได้แล้ว
ตามดินตามหนองตามนานะฮะนี่บึ๊บหลุดนะฮะล้างออกครับ
วาง
โขกพริกได้ไหมครับ โขกพริกนะ
แกงพักก็อย่างคุณ
ใส่หมู
โขกพริก
แกงพักก็
อย่าเพิ่งตามมันสิโป่งใส่ตาฉัน
เอาแกงพักดีบ่แม่
แกงพักลูก
โขกพริกนี่ตามอายุนะฮะ โขกพริกตามอายุ นะฮะ เพราะว่าก็ตั้งหม้อใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะเนี่ย โขกพริกตามอายุนะฮะพริกสดจากสวนนะครับแช่ไว้ตู้เย็น อยู่15 วันแล้วมั้งนะฮะแต่มันก็ยังสด
แม่ไปตู้เย็นขึ้นหา
ช่วยๆกันทำช่วยๆกัน อร่อยเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็ติดไฟตั้งหม้อนะฮะโดยป้าอ้อยคนสวยนะครับ นี่นะฮะปึ๊บ คนสวยมีไฟครับติดไฟติด โอเคครับ
โอเค
คืออะไรนี่
ใส่พริกไปเลยฮะ พอแล้วขาตั้งกล้องมากพี่น้องเอ้ย พวกเจ้าสิไล่ตาแน่น้อยเนาะ นี่ฮะ
มีแต่โหระพาเหรอในนี้นะไม่มีผักอีตู่เหรอ
เยอะแยะนะฮะผักอีตู่ก็มีใส่พริกลงไปนะครับเนาะ ปลาร้าครับปลาร้าต้มสุกอย่างดีนะครับปลาร้านะครับเนาะคุณเจ้าใช้ปลาร้าลงไปนะครับขั้นตอนต่อไป แล้วก็รอให้ไฟมันเดือดนะครับต้องให้ หมูเขาก็แซวครับ ถ้ามันยากแท้แต่ละมือกันมา ดูสิกินไหมครับมันเดือดครับโอ้ยน้ำหอมห่วยๆเลยครับเนี่ย นะครับนี่ก็ เดี๋ยวก็จะเอาผักลงมานะครับรอให้ พวกกระเทียมพริกมันใสก่อนนะครับให้มันสุกๆก่อนเพราะว่าถ้าผักมันไม่สุกนี่มัน จะ หยาบนะครับมันจะหยาบมันจะไม่กรอบนะครับ นี่ครับน้ำปลาร้าหอมนะครับต้มใส่กับพริก กับเกลือนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปครับ
บ่ค่อยมีเด้
เอ้ยดีครับ
ข่อยเฮ็ดอาหารผู้เฒ่าเด้กัน
ผักหมักบวบครับผักหมักบวบ
ยามใดล่ะสิได้เฮ็ด
น้ำเดือดแล้วก็
อาหารผู้เฒ่า
ใส่ลงไปเลย
ข้าวไม่แม่ของชูรสมันบ่
ใส่ลงไปเลยใส่ลงไป
น้ำปลาลูกชูรสบ่บักพริก
ใส่ลงไป
แต่ว่าซื้อมาเพื่อไว้
นะครับ นี่ นะครับให้มันยุบซะก่อนนะครับ
ละเอียดไหมคุณเต้า
เอาละเอียดเลยครับพี่แล้วแต่พี่ครับ แล้วแต่พี่ครับ ก <coughs> ล่องก็บ่โฟกัสเนาะบาดนี้เนาะ <coughs> หอม นะครับ เดี๋ยวรอมันยุบไปเลยกับพริกผักลงไปนะครับ ยิ่งปล่อยมันยุบก็ได้นะฮะเนี่ย นี่แหละครับแกงผัก สูตรผู้ไทยนะครับสูตรผู้ไทย นะครับรอให้มันสุกนะครับ เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยชูรสนะครับใครไม่ใส่ชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ แล้วน้ำปลาก็แค่นี้นะครับ
ไม่
นี่นะฮะทำง่ายๆครับ นะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักดิบนะครับ อาจจะมาทำเป็นผักสดก็ได้นะฮะ นี่แหละครับ แกงผัก ยอดบวบ นะคุณเต้าทัวร์ชิมในช่องยูทูบครับ เสร็จเรียบร้อยควรฉุยขโมงโฉงเฉงหอม เตะจมูกปั๊ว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 แกงยอดบวบครับ โอเคครับเพื่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับชอบติดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามทำง่ายๆ easy ง่ายๆกับการกินอาหารที่มีสุขภาพนะครับสุขภาพรับไฟเบอร์เต็มๆครับคุณเต้าทัวร์ชิม